ดอกไม้เก็บไว้ใต้หมอน เข้านอนหลับตาฝันดี หัวใจเล็กๆดวงนี้ เก็บความดีเอาไว้มากมาย ลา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 
ดอกไม้ ใต้หมอน ดอกไม้ ใต้หมอน
สวัสดีค่ะ พบกับอิงและรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบค่ะ น้องๆเคยได้ยินคำว่า ความกตัญญูกะตะเวทีเป็นเครื่องหมายของคนดีไหมคะ ความกตัญญูแปลว่ารู้คุณคน ส่วนกะตะเวทีนะคะ ก็คือการตอบแทนบุญคุณค่ะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดน้องๆอยากจะเป็นเด็กดีนะคะ ก็ต้องรู้จักบุญคุณ แล้วก็ตอบแทนคนที่มีบุญคุณกับเรานั่นเองค่ะ และวันนี้นะคะพี่อิงมีพี่น้องคู่หนึ่งค่ะ เขาอยากจะทำความดีนะคะ เพื่อเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกะตะเวที เดี๋ยวเราไปรู้จักเขากันเลยดีกว่าค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อเอื้อเอ็นดูสิริวิโรจน์สกุล ชื่อเล่นชื่ออิ่มใจค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงพอใจงามสิริวิโรจน์สกุลค่ะ ชื่อเล่นชื่อพอใจค่ะ
เวลาว่างชอบทำอะไรกันบ้างครับ
ที่บ้านหนูก็ทำของขายค่ะ ถักโครเชต์บ้าง แล้วก็ทำพวกงานประดิษฐ์นะคะ ถ้าเสร็จแล้วก็จะเอาเงินบางส่วนมาหยอดใส่กระปุกเพื่อที่จะเอาไปบริจาคให้เด็กพิการซ้ำซ้อน
โอ้โห รู้จักแบ่งปันและช่วยเหลือคนอื่นตั้งแต่เด็ก โอ้โห น่ารักมากครับ แล้วน้องพอใจล่ะครับ
ก็นวดสปาให้คุณแม่ แล้วก็เอาเงินมาหยอดใส่ในนี้
บางทีคุณแม่ก็บอกราคาเองแล้วก็ให้น้องเขาทำให้ บางทีตอนนอนก็ให้ทุบหลังสองร้อยที
ก็สิบบาท
ไหน นวดยังไงครับ ช่วยสาธิตหน่อย
แล้วก็มีนวดแขนด้วย
เออ ก็สบายดีค่ะ
ชอบนวดแขนที่สุด เพราะว่ามันนวด มันนวดง่าย แม่ก็บอกว่าสบายดี
ได้เห็นกิจกรรมที่สองพี่น้องชอบทำไปแล้วนะครับ แต่วันนี้น้องๆจะมาปฏิบัติภารกิจทำความดีอะไรกัน ต้องติดตามครับ
เอาที่เราก่อน เอาที่เราก่อนนะ
แต่อันนี้สิพี่จะไม่ไหว อ่า อืมอ้อน
มันหนัก
มือเป็นรอยเลยอ่ะ
และตอนนี้นะคะเราก็อยู่ระหว่างทางค่ะกำลังมุ่งหน้าไปทางอีสานนะคะ อิงตามครอบครัวของน้องอิ่มใจแล้วก็น้องพอใจมาค่ะ เห็นบอกว่าจะมาปฏิบัติภารกิจการทำความดีนะคะ แต่ว่าตอนนี้แวะกันอยู่ที่จุดพักรถค่ะ ไม่รู้ว่าจะมาทำความดีกันที่นี่หรือเปล่านะคะ อิงว่าเดี๋ยวเราไปคุยกับพวกเขากันก่อนเลยดีกว่าค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ คุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องอิ่มใจ น้องพอใจทำอะไรกันอยู่คะ
มาพักที่พักมาค่ะ เดี๋ยวกำลังจะไปเยี่ยมคุณ
อืม
ยาย
ยาย
แล้วบ้านคุณยายอยู่ที่ไหนคะ
คุณยายอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอำเภอบ้านแท่น
ปกติเราไปเยี่ยมคุณยายบ่อยไหมคะ
ไม่บ่อยอ่ะ
ไม่ไม่ค่อยบ่อยค่ะ ไปทีละครั้ง
ปีละครั้ง
แล้วปีนี้ตั้งใจว่าจะไปทำอะไรกันคะ
ไปทาสีบ้านให้คุณยาย
ให้คุณยาย
ก็ต้องซื้อพัดลมไปให้คุณยายด้วย
ทำไมต้องซื้อพัดลมไปด้วยอะคะ
เพราะว่าคุณยายเขาไม่มีเงินซื้อพัดลมอ่ะ
อ๋อ แล้วหนูก็เลยจะเอาตังค์เก็บไปซื้อให้คุณยายเลย
ใช่
อืมแล้วคุณ
ซื้อเป็นของขวัญวันปีใหม่
เอ่อ คือคุณยายน้ำเพิ่งท่วมบ้านน่ะค่ะ แล้วก็เขาเพิ่ง เขาเพิ่งทำบ้านใหม่ แล้วก็ปกติไปเนี่ยจะอยู่ได้ไม่นาน แต่ว่าปีเนี้ยตั้งใจประมาณ สี่ วัน สี่วัน แล้วทีนี้เนี่ย
อืม
ก็คุยเขาว่า สี่ วันเนี่ย จะไปทำอะไรดี แหม คุณยายเลี้ยงมาคนนี้ก็ สอง ปี คนนี้ก็ สาม ปี
อืมค่ะ
ก็เลย ก็เลยคิดว่าเดี๋ยวไปช่วยแต่งบ้านให้คุณยาย
อ๋อ นี่มีเอาแคตตาล็อกมาแล้ว
อา
สีอันนี้
ด้วย
ใช่เราไปหาแคตตาล็อก
บ้านคุณยาย
อ๋อนี่บ้านคุณโอ้บ้านใหญ่นะคะเนี่ย
มาแล้ว <laughs>
แล้วเราจะทาทั้งหมดนี่เลยเหรอคะ
ทาด้านล่างที่เป็นปูนนะคะ
ค่ะ อ๋อ แค่ด้านล่างตรงนี้ใช่ไหมคะโอ้โห
เพราะว่าข้างบนคุณยายเขาทาไว้แล้วอะค่ะ
เลือกสีกันได้หรือยังคะจะเอาสีอะไร
เลือกสีกันได้ยังคะ?
ก็จะเอาสีอ่อนๆอย่างนี้
ถามคุณยายยัง?
มันจะ
ไม่ถาม
เออ แล้วเราจะเอาเอาสีที่เราชอบหรือสีที่คุณยายชอบดีล่ะคะ
<chuckles>
สีที่เราชอบ
สีที่คุณยายชอบ
สู้ ๆ ไหม? สู้ ๆ <chuckles> จริง ๆ เขาอยากจะแบบระบายการ์ตูนอะไรใส่ฝาผนัง เรา อุ๊ย <chuckles> อย่าพึ่งเลยลูก เอาแบบว่า เอาสีพื้น ๆ ก่อนแล้วกัน
เขากำลังสนุกเพราะตอนนี้เขาเรียน
ค่ะ
summer แล้วก็วิชาวาดเส้นระบายสีกันอยู่อีกคนเรียนประดิษฐ์ประดอยเย็บปักถักร้อยอะไรเงี้ย
ประดิษฐ์ประดอยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ คุณยายรู้แล้ว คง คงจะกำลังกลัวอยู่ <laughs> คงกำลังกลัวอยู่ว่า บ้านจะออกมาเป็นยังไง แต่ว่าคุณยายเขารักหลานค่ะ
แต่เขาตั้งใจมากนะเนี่ยอืมเขาตั้งใจ
ค่ะ เขาเขาตั้งใจมากค่ะชอบสีไหน
ตั้งใจ
ป้าใจ ป้าใจว่าสีอะไร
เอาสีอะไรถ้าเกิดเอาสี
เอาสีนี้มากกว่า
สีแบบนี้มันจะดีไหม
เข้ม ๆ มันจะ มันจะเข้มไปนิดหนึ่ง
หนูเอาสีนี้ดีกว่านะ
ซื้อสีกันแล้วอิ่มรู้ยังว่าต้องซื้ออะไรบ้าง?
ก็ต้องซื้อแปรงแล้วก็
แปรง
อ่าป้าจะพาไปซื้อสี
ที่ไปลูกกลิ้ง
ช่วงที่เราถ่ายทำรายการอยู่นะคะ เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ คุณพ่อคุณแม่นะคะ ก็เลยพาน้องอิ่มใจและน้องพอใจ กลับไปเยี่ยมคุณยายที่จังหวัดชัยภูมิค่ะ ในขณะเดียวกันนะคะ บ้านของคุณยายค่ะ ก็กำลังปรับปรุงอยู่พอดีเลย น้องอิ่มใจและน้องพอใจค่ะ ก็เลยอาสาที่จะช่วยทาสีบ้านค่ะ ในชื่อตอนบ้านสวยด้วยมือหนูค่ะ
พวกเราพร้อมยังครับ
ยังไม่พอ
เอา คุณยายรออยู่จ้าเร็วๆนะครับพร้อมไปนะครับ
ไปเลย
พอใจคนไหนคะ คนนี้ <laughs> เล็กสุดเลย อันนี้พี่อิ่มใช่ไหม ถ่ายกับใครคะ
ถ่ายกับคุณยาย
นี่รูปนี้
ไหน อันนี้พอใจประมาณสักหกเดือน พี่อิ่มก็ประมาณจะสี่ขวบละสามขวบกว่า ตอนนี้คุณยาย
ทำไมสามขวบโตจัง
ใช่สามขวบกว่า ตอนนี้คุณยายมาช่วยมาช่วยเลี้ยงพอใจ
คุณยายเล่านิทานให้ฟัง
เออใช่ใช่
แล้วเขาบอกว่า
คุณยายร้องเพลงอะไรให้ฟังนะ
เพลงก็อะไรเพลงหมีอ่ะ
อ่า
เพลงหมีอะไรอ่ะ
อ่ะ
ก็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 
แม่
มาแล้วลูกรักเปิดประตูให้แม่ที เคาะประตูอย่างนี้สามทีเป็นรหัสก๊อกก๊อกก๊อก
ใช่คุณยายรอบชอบเล่านิทานให้ฟัง
ใช่อีกก็ชอบฟัง
เรื่องอะไรบ้างลูก
มีหนูน้อยหมวกแดงด้วย
แล้วก็มีนางนางมโนราแล้วก็มีลูกหมูสามตัว
ใช่
แล้วคุณยายแล้วตอนเด็กๆคุณยายชอบเล่นใจเอง สมมติว่าที่อิมยืนอยู่คุณยายก็แอบเล่นคุณยายก็เต้ เต้เต้
จำได้ไหมคุณยายจำได้ไหม
แล้วหนูก็หัวเราะพอตอนแต่แต่ตอนที่หนูหัวเราะป้าเล็งกล้องเลย
แล้วตั้งใจว่าจะทาบ้านเป็นสีอะไรล่ะครับ
น่าจะเป็นสีฟ้าอ่อนๆเขียวอ่อน
ๆทำไมถึงเอาสีฟ้าสีเขียว
ๆมันจะได้เหมือนกับหลังคาเพราะหลังคาเป็นสีน้ำทะเล
ต้องถามยายไหมบอกว่าตอนนี้หนูถึงไหนแล้ว
หนูกำลังจะไปถึงแล้วเป็นยังไงบ้างคุณยาย เป็นยังไงบ้าง วันนี้จะเอาบ้านสีอะไร
เห็นไหม
ก็หนูชอบสีอะไรคะ
เอาสีแดงได้ไหม
คุณยายไม่ชอบสีแดงเหรอข้างล่างข้างล่างเป็นสีส้มนะ
คุณยายตามใจ
คุณยายตามใจหลานจริงๆซะด้วย <laughs> ต้องลุ้นกันละครับว่าหลานๆจะเลือกสีได้ถูกใจคุณยายหรือเปล่า
โอเคบ๊ายบายค่ะ สีสองถัง แปรงสองลูกกลิ้งสองพัดลมหนึ่งจบ
มีตังค์เปล่า
มี
เอาตังค์มาเลย
หรือไม่มี เห็นเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นไหมเห็นไหม
ไหนอะ
นี่ตรงนี้ไงตรงนี้ไง
อันนั้นเห็นตั้งนานแล้ว
เอาไหม นี่เลยค่ะ อ๋อเลือกเลือกสีอ๋อมีสีให้เลือกด้วยอ๋อมีสีออสมิเตอร์
และตอนนี้นะคะน้องอิ่มใจและก็น้องพอใจค่ะ ก็มาซื้อสีแล้วก็อุปกรณ์ที่ต้องใช้นะคะ ไม่รู้ว่าจะมีอะไรบ้างแล้วจะได้ของครบหรือเปล่า เห็นตอนนี้กำลังช่วยกันเลือกอยู่ข้างในเลยค่ะ เดี๋ยวเราเข้าไปดูกันเลยเนาะ
แล้วเราจะเอาแบบไหน
ภายภายนอกเราเราทาด้วยใช่ไหม
ภายภาย ภายภายนอกด้วยภายในด้วย
เอาคนละสีดีกว่าภายนอกเอาเข้มกว่า
ที่เป็นภายในเนาะ
เนื้อเอาหนึ่งสีดีกว่า
อ่ะสิ่งนี้มันภายนอกหรือภายใน
โอเคไหม
ได้โอเค
มันประมาณอย่างเงี้ยมันต้องใช้
อย่างเงี้ยค่ะทาตรงนี้
มันมันต้องใช้เยอะแค่ไหนลูก
ประมาณนี้
สามเมตรอะค่ะ
เฉพาะชั้นล่างนะฮะเฉพาะเฉพาะชั้นล่าง
ใช่ใช่ประมาณ
บนไม่ต้อง
เพราะว่าเป็นปูนใหม่อะฮะ
สามเมตร
ปูนใหม่
แต่แต่ว่าไม้นี่ทาแล้วครับ
ค่ะ ไม่เปลี่ยนใจใช่ไหม
ไม่เปลี่ยนหรอกอย่างนี้แหละ
<laughs> ไม่เปลี่ยนใจ
ก็ขนาดชั้นบนคุณยายยังทาสีแดงเลยนะ
ล่ะโอ้เขียวแดงจ้าบมาก
แปรงอีกสองอัน
อ๋อ เออใช่ใช่ใช่
แล้วก็ลูกกลิ้งด้วย
ใช่ช่วงที่พี่รอพี่เขาผสมเราก็ เราก็หา หาซื้อแปลง
ไปหาแปรงก่อนเถอะ หนูเอาอันนั้นดีกว่า
อันนี้
อันไหน
อันข้างบนนะ
เนี่ย ลูกกิ้ง อันนี้เจ็ดนิ้ว
เจ็ดนิ้วโอ้วันนั้นไม่เอาหรอก
เก็บขอบใช่ไหม
ใช่ พี่เขาบอกว่าถ้าเกิดเอาแบบนี้มันจะประหยัดกว่าใหญ่กว่าทาได้เยอะกว่าทารองพื้นก่อน
แล้วรองพื้นเป็นยังไงอะคะเป็นสีป่ะหรือว่าเป็นยังไง
เป็น เงาเงา
อะไรนะ
เงาเงา
พอใจรู้เรื่องแบบเมื่อกี้พี่เขาอธิบายว่าไง
ไม่รู้เรื่อง
พี่เขาพูดเร็วมากเลยอะ
พี่เขาพูดเร็วอ่ะ
ไม่เป็นไรอันนี้เราลอง
ได้สีและอุปกรณ์แล้ว แต่ท่าทาง
มงคลพาณิชย์
จะยังได้ของไม่ครบนะครับเนี่ย อือหือ
หรือยังไปยัง
เดี๋ยวเราจะไปซื้อ
ถังแล้วก็พัดลม
ถังนะโอเค
คุณไปหลอกข้างในแล้ว
ไปรอข้างในไป
เร็วสิเข้ามา
ร้านนี้มั้งพอใจ ร้านเดียวกัน เอาใบเดียวพอเนาะที่จับ
สำหรับจับได้อ่าเห็นไหม
โอเคงั้นได้ถังผสมสีมาสองอันค่ะ
สองถัง
สองถังค่ะ
ได้สองถังแล้วก็พัดลมตัวหนึ่ง
พัดลมสีฟ้าอีกตัวหนึ่ง
เลยน่าจะ
มั่นใจเต็มร้อยเลย
เต็มร้อย
มั่นใจมาก
มั่นใจสุดยอดเลย
และแล้วนะคะ อุปกรณ์ทั้งหมดที่น้องๆต้องใช้ในการทาสีบ้านให้คุณยายนะคะตอนนี้ก็ได้ครบเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ เห็นว่ากำลังจะขนขึ้นรถเลยนะคะ แล้วก็จะมุ่งหน้าไปที่บ้านคุณยายค่ะ เอาเป็นว่าอิงว่าเดี๋ยวตอนนี้เราไปดูกันเลยดีกว่าว่าการปฏิบัติการทำความดีในครั้งนี้เนี่ยจะเป็นยังไงค่ะ
และแล้วการเดินทางอันยาวนานก็สิ้นสุดลงถึงบ้านคุณยายแล้วครับ
คุณยาย เป็นไงบ้าง
โตเป็นสาวแล้ว แม่ผอมลงนะเนี่ย ฮะผอม
นี่บ้านใหม่คุณยายเหรอ
บ้านใหม่คุณยายยังไงเล่า
โอ้
เข้าบ้านเลยนะเข้าเลยค่ะเข้าเลยเข้าเลย
บ้านคุณยายสวยมากเลยอะแต่ว่าได้ทางขึ้นเหมือนจะหงายหลังเลย ต้องคานขึ้น
มันชันไหมล่ะแม่ชันนะ
บ้านสวยมากเลย
คุณยายนะหนูปูที่นอนเองนะ
เรื่อย อืม วันนี้มาทาสีบ้านให้คุณยาย
ทักทายพอให้หายคิดถึงก็เริ่มงานกันเลยครับ ไหนขอดูหน่อยสิครับว่าได้สีอะไรมา
ว้า
ว้าว
วอันนี้สำหรับดีไหม
ทาข้างบนน่าจะได้
เออ work ไหม
work work work
เนาะ
ใส่เสื้อ
พร้อมแล้วก็ลงมือเลยครับได้ข่าวว่านี่เป็นการทาสีบ้านครั้งแรกในชีวิตของน้องอิ่มใจและน้องพอใจเลยนะครับเนี่ย
มันเริ่มมีสีขาวๆแล้ว ตรงแถบนี้ครึ่งครึ่งหนึ่งเป็นของหนูอีกครึ่งหนึ่งเป็นของพี่ ไม่เคยทาเลย
สวัสดีค่ะคุณยาย สวัสดีค่ะ โอ้ยกำลังช่วยทาสีบ้านอยู่เลยใช่ไหมคะ
<laughs> ช่วยหลาน
เป็นไงคะ วันนี้หลานๆมาช่วยทาสีบ้านให้รู้สึกไงบ้างคะคุณยาย
ช่วยหลานค่ะ ก็ดีใจอะค่ะ ดีใจดีใจมาก
แล้วคุณยายมั่นใจฝีมือหลานแค่ไหนคะ
ก็มั่นใจอะค่ะ
สีที่น้องๆเลือกมาถูกใจคุณยายไหมคะ
คิดว่าถูกใจนะยายก็ชอบสีเขียวเขียวเขียวอ่อนๆ
ชอบสีเขียวอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เขียวอ่อนๆนิดนึงเนี่ยค่ะ
อืมโหแสดงว่าหลานๆก็รู้ใจคุณยายเลยนะคะเนี่ย
เห็นรู้ คงรู้อะค่ะรู้แหละว่าถูกใจ
น้องอิ่มนะคะ น้องอิ่ม ทาสีอย่างขมักเขม้น ไม่รู้ว่าทาสีบ้านหรือว่าทาสีตัวเองนะคะ ตอนนี้ทั้งตัวเนี่ยเต็มไปด้วยสีขาวแล้วค่ะ เป็นไงบ้างคะน้องอิ่ม โอ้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 ระวังนะคะ ระวังนะคะ เป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกค่ะ
แล้วแล้วนี่เราเราเราทาอะไรอยู่คะเนี่ย
สนุก ทารองพื้นก่อนนะคะ
แล้วสีจริง ๆ ที่เราเลือกไว้เป็นสีอะไรคะ
สีเขียวอ่อนๆนะคะ
ทำไมถึงเลือกสีเขียวอ่อนอ่ะ
เพราะว่าจะได้เข้ากับหลังคาบ้านคุณยายด้วย
อืม อ้าวน้องพอใจทำไมมาล้างมือแล้วล่ะ
หนูเหนื่อยอยู่หนูอยากพักอ่ะ
ออกมาพักก่อนใช่ไหมคะ แล้วเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้ที่ได้ทำลงไปทาสีบ้านกับคุณยาย
สนุกมากเลยค่ะ
อืม
แล้วก็อยากทำต่อด้วย
แล้วทำไมเราถึงยังอยากทำต่อให้เสร็จอะคะ
เพราะว่าหนูรักคุณยายค่ะ
อืม รักมากแค่ไหน
รักมากเลย
ทางไหนอะที่นี่ทางนี้
เท่าโลก
เท่าโลกเลยเหรออุ้ย
และก็ใหญ่กว่าโลกด้วย
ใหญ่กว่าโลกด้วย
และก็ใหญ่กว่าพระอาทิตย์ด้วย
ในขณะที่น้องพอใจนั่งซึมอยู่นั่นเอง คุณยายก็เดินหายออกไปจากบ้าน จะไปไหนครับ คุณยาย อ๋อ ที่แท้ก็ไปหาเสบียงมาให้หลานๆนั่นเอง น่ารักจริงๆเลยครับ
คุณยายบอกเขาหิวข้าวใช่ไหมคุณยายก็เลยทำยังไง
เขาหิวข้าว รีบไปซื้ออาหาร ซื้อไก่ ทอด ไก่ย่าง ไก่ ไก่ย่างอะค่ะ ไก่ย่างไปให้เขาเลย ก็ ยายก็ถามแล้วนะว่า เขามาถึงใหม่ ๆ ยายก็ถามว่า "หิวข้าวไหม?" เขา "ยัง ยัง ยังไม่หิว" เขาอยากลุยงาน <chuckles> เขาอยากลุยงาน ลุยไปลุยมาเหนื่อยก็เหนื่อย หน้าก็แดงเหนื่อย <chuckles> หิวข้าว
หลังจากสีรองพื้นแห้งสนิทดีแล้ว และน้องๆก็เติมพลังเต็มที่ ก็ได้เวลาลงสีจริงกันแล้วครับ
เดี๋ยวอย่าพึ่ง อย่าพึ่ง กินเข้าไป ก็พอแล้วค่ะ เหมือนแมวตกน้ำค่ะ <laughs>
เสร็จเร็วกว่าที่คิดค่ะ
เร็วเกินคาดเลยครับ
หน้าตาดูไม่ได้เลย <laughs> ตอนแรกนึกว่าเขาจะไม่ไหว แต่เขาสู้ค่ะ ก็ ก็ ก็ดี มันจะได้เป็นบทเรียน ถ้าเขาเจออะไรที่มันหนักกว่านี้เนี่ย เขาก็ยังจะได้จำได้ว่าเขา เขาเคยผ่านงานที่มันหนักมาแล้ว เขาทำได้ค่ะ
อ๋อ เกินความคาดหวังครับ อ่า เพราะเดิมทีคิดว่าคงจะต้องใช้เวลานาน แล้วก็ไม่รู้ว่า อ่า ตัวลูกเราเขาจะทำได้แค่ไหน เขาจะ เอ่อ ท้อไหมอะไรไหมครับ แต่ว่าพอทำเข้าจริง ๆ ปุ๊บ กลับ เออ ทึ่งครับ <chuckles> ทึ่งว่าเขา เขามีความตั้งใจ แล้วก็มี มีความเพียรมาก
ก็สนุกแต่เหนื่อย ดีกว่าที่คาดไว้เยอะเลย ตอนแรกก็นึกว่าต้องทำต่ออีกพรุ่งนี้ รู้สึกดี
แล้วก็ภูมิใจกับผลงานของตัวเอง
ช่วยคุณยายนี่เป็นการทำความดีไหมลูก
เป็น
เป็นไหมทำไมอะคะ
เป็นการตอบแทนบุญคุณที่คุณยายเลี้ยงเรามาตอนเด็ก
คิดว่าลูกคุณยายจะรู้สึกดีป่ะที่เราทำสำเร็จแล้ว
ๆก็คุณยายก็ต้องดีใจ
ดีใจใช่ไหม
คุณยายต้องดีใจ
เออนะ
แล้วหนูก็ดีใจด้วยใช่ไหมคะ
แล้วหนูก็ดีใจกับคุณยายด้วย
ที่สำคัญคุณพ่อคุณแม่ก็ดีใจ
นั่นไง
แต่หนูดีใจกว่าทุกคน
ใช่ไหมเราที่เราทำสำเร็จใช่ไหม
ดีใจกว่าทุกคนนะแจ๋วแจ๋วดีใจกว่าทุกคนด้วยผมผมประทับใจในเรื่องการการร่วมแรงร่วมใจกัน
ความประทับใจพวกนี้คือมันจะไม่ลืมเลยอะค่ะถึงแม้ว่าคือผู้ใหญ่ก็ไม่ลืมแม้แต่ตัวเด็กเองเนี่ยคุณแม่เชื่อว่า เขาโตขึ้น สามสิบสี่สิบ ปีเขาก็ยังไม่ลืมประสบการณ์นี้ค่ะมันเป็นความประทับใจที่สามารถที่จะต่อยอดไปไปทำอย่างอื่นได้ค่ะ ต่อยอดในการทำความดีอย่างอื่นค่ะ
เขาคงจำได้ไปตลอด ครับ
ใช่ไหมลูก
<laughs>
และในที่สุดค่ะทุกๆคนนะคะก็ได้เนรมิตบ้านแสนสวยให้กับคุณยายเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะสร้างความประทับใจให้กับคุณยายอย่างมากเลยนะคะแต่ขอบอกก่อนเลยค่ะว่าความประทับใจเนี่ยยังไม่หมดเพียงแค่นี้ค่ะน้องๆนะคะได้เตรียมของขวัญสุดพิเศษไว้ให้คุณยายด้วยค่ะ
หนึ่ง สองสาม เป็นตัวถ่วงเวลาทุกครั้ง
อ่าไม่ได้อ่านไม่ได้อ่านให้คุณยายฟังอ่า
สวัสดีค่ะคุณยายขอให้คุณยายมีความสุขในวันปีใหม่นะคะ
ขอบคุณยายขอบคุณยายกันเลยขอบคุณยายกันเลย
เพื่อแสดงความรักและกตัญญูต่อคุณยายตามประเพณีไทยในช่วงสงกรานต์อย่างนี้คุณพ่อคุณแม่ก็ชวนน้องอิ่มใจและน้องพอใจรดน้ำดำหัวคุณยายด้วยครับอืมซาบซึ้ง
ขอให้คุณยายมีความสุขสุขภาพแข็งแรงค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะปลื้มใจนะดีใจนะ เวลาดีใจเนี่ยน้ำตามันจะไหล
และนี่ก็คือภารกิจการทำความดีบ้านสวยด้วยมือหนูค่ะ จากมือเล็กๆของน้องพอใจและก็น้องอิ่มใจค่ะ ถึงมือจะเล็กแต่ใจไม่เล็กไปด้วยเลยนะคะทำให้คุณยายทั้งพอใจแล้วก็อิ่มใจสมชื่อเลยทีเดียวละค่ะ และถ้าน้องๆนะคะ อยากจะแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที เริ่มต้นได้ตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ พี่อิงจะคอยเชียร์แล้วก็เป็นกำลังใจให้ค่ะ แต่ว่าวันนี้เวลาหมดลงแล้วล่ะค่ะ พบกับรายการดอกไม้ใต้หมอน รายการที่จะพาน้องๆไปทำความดีในทุกรูปแบบ พบกันใหม่คราวหน้า สวัสดีค่ะ
และแล้วภารกิจการทาสีบ้านให้คุณยายของน้องอิ่มใจและน้องพอใจ ก็สร้างความสุขใจให้ทุกคนโดยเฉพาะอย่างยิ่งคุณยายครับ ถึงแม้ว่านี่จะเป็นการทาสีบ้านครั้งแรกในชีวิตต้องเผชิญกับความเหนื่อยและความหิว แต่น้องๆก็ตั้งใจทำจนสำเร็จ แถมยังมอบพัดลมพร้อมการ์ดฝีมือตัวเอง เป็นของขวัญชิ้นพิเศษ และได้รดน้ำดำหัวคุณยายอีกด้วย บรรยากาศแห่งความรักความอบอุ่นอย่างนี้ เป็นสุดยอดความประทับใจจริงๆเลยครับ